เราชื่อดาด้า เราใช้ชีวิตที่ป่าอเมซอน1อาทิตย์ ทั้งใช้ชีวิตอยู่กับชนเผ่า ว่ายน้ำกับปลาโลมา และกินปิรันย่าเป็นอาหาร สำหรับวันแรกนั้นเราเดินทางด้วยเรือเล็กค่ะ มีกันทั้งหมดประมาณ 15 คนรวมไกด์ด้วยค่ะ ส่วนของป่าอเมซอนที่เราไปจะเรียกว่าฮิโอเนโกร หรือว่าแม่น้ำสีดำนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองที่เรียกว่ามานาอุสค่ะ การเดินทางไปที่เกาะเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงอ้อแล้วก็การที่แม่น้ำสีดำไม่ใช่เพราะมันสกปรกนะคะ แต่มาจากใบไม้ของพืชชนิดหนึ่งที่ย่อยสลายในแม่น้ำค่ะ และแล้วเราก็มาถึงที่พักของเรากันแล้วนะคะ หน้าตาคุ้นๆไหมเอ่ยสำหรับเรามันให้ความรู้สึกเหมือนบ้านต่างจังหวัดของประเทศไทยเลยที่จะเป็นพื้นยกสูง ก็มีใต้ถุนบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเล็กๆ ในตัวที่พักค่ะ ดูสิแล้วมีเปลอีกคือเหมือนที่ไทยมากอะทุกคน ชื่อห้องก็จะเป็นชื่อสัตว์ต่างๆนะคะ ส่วนสบู่ในห้องก็ทำมาจากพืชและผลไม้ในป่าค่ะ ห้องน้ำก็พออยู่ได้แต่ว่าเป็นน้ำบาดาลนะคะ เหนียวตัวมากเลย ไม่ใช่เล่นๆนะคะ ก็คือเหมือนเกสต์เฮาส์เลยมีสระว่ายน้ำในตัวด้วย ต่อมาเราก็เดินทางมาที่บ้านลอยน้ำนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นบ้านของไกด์นี่แหละค่ะ ไกด์บอกเราว่าที่นี่ปิรันย่าเป็นสัตว์กินพืชค่ะ พวกนางกลัวปลาโลมาเลยจะว่ายน้ำอยู่ต่ำๆทำให้พวกเราว่ายน้ำในแม่น้ำได้เลย เขาก็จะกินปลากับน้ำพริกในแบบของเขานะคะ ซึ่งก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอกเอาจริง วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย